สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เตรียมความพร้อมในการรับการโอนเงินค่ะ คุณผู้ชมใน สาม กลุ่มนี้นะคะ ได้รับสิทธิ์ในการโอนเงินกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ และข่าวดีค่ะ สำหรับผู้สูงอายุที่ถือบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับสิทธิ์รับเงินอย่างต่อเนื่อง แล้วก็กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ ส่วนการรับเงินจะได้รับทุกคนหรือไม่วันนี้ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ พรุ่งนี้นะคะ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กางกระเป๋ารอการรับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง สาม กลุ่มค่ะ ซึ่งในส่วนของการโอนเงินในครั้งนี้ ผู้สูงอายุจะได้รับเงินพิเศษหรือไม่ ซึ่งรับสูงสุดต่อราย อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท เป็นเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางตรวจสอบได้เลยพร้อมกันเลยค่ะ หรือว่าจะเป็นผู้สูงอายุผู้พิการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะ คุณผู้ชม ในส่วนของตารางการจ่ายเงินนะคะ พรุ่งนี้ค่ะสำหรับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางที่ทางรัฐบาลจะจ่ายให้ สาม กลุ่มเลย ก็คือเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยความพิการ แล้วก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามกำหนดของกรมบัญชีกลางนะคะ ที่มีการแจ้งตารางการจ่ายเงินออกมาแล้วในส่วนของผู้สูงอายุค่ะ ยังคงได้รับการจ่ายเงินแบบขั้นบันไดเดือนละ หกร้อย บาทถึง หนึ่งพัน บาท แต่ถ้าหากมีการจ่ายเงินพิเศษเพิ่มเข้าไปผู้สูงอายุตามที่ครม.อนุมัติเงินช่วยเหลือนะคะ เพิ่มเติม หนึ่งร้อย ถึง สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนตั้งแต่เดือนเมษายน ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมเป็น เจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน จากเดิม หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทต่อเดือนตามช่วงอายุจะได้หรือไม่เดี๋ยวเรามาตามค่ะ ช่วงอายุ หกสิบ ปีถึง หกสิบเก้า ปีรับอยู่ที่ หกร้อย บาท บวกเงินพิเศษเพิ่ม หนึ่งร้อย บาท เป็น เจ็ดร้อย บาท ช่วงอายุ เจ็ดสิบ ปีถึง เจ็ดสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เจ็ดร้อย บาท บวกเงินพิเศษเพิ่มอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เป็น แปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ช่วงอายุ แปดสิบ ปีถึง แปดสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ แปดร้อย บาทต่อเดือน รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่มอีก สองร้อย บาท เป็น หนึ่งพัน บาทนะคะแล้วก็อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่มอีก สองร้อยห้าสิบ บาท เป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนค่ะ นอกจากการจ่ายเงินในวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้ว สำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้สูงอายุกลุ่มนี้จะได้รับเงินเพิ่มเติมผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในวันที่ สิบห้า ของทุกๆเดือน ซึ่งเดือนมิถุนายนนี้ตรงกับวันที่ สิบห้า ค่ะ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าโดยผู้สูงอายุที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปีจะได้รับอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท เป็นเงินสงเคราะห์เติมผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้นะคะ แล้วก็ผู้สูงอายุที่มีรายได้มากกว่า สามหมื่น บาท ถึง หนึ่งแสน บาทต่อปีจะได้รับเงินสงเคราะห์เดือนละ ห้าสิบ บาท ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ค่ะ ซึ่งวงเงินนี้กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ด้วยค่ะ สำหรับผู้พิการค่ะ การจ่ายเงินเบี้ยผู้พิการ ผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี จะได้รับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะคะ แล้วก็ผู้พิการอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปจะได้รับอยู่ที่ แปดร้อย บาท แต่กรณีพิเศษคือผู้พิการที่มีบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มนี้กลุ่มเดียวเท่านั้นจะได้รับอีกครั้งหนึ่งเป็นเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาท จะเติมผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามารถถอนเป็นเงินสดกดเป็นเงินสดแล้วก็สะสมใช้ได้นำวงเงินมารวมกันกลุ่มนี้รับสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทค่ะและอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะสำหรับกลุ่มเด็กแรกเกิดจนถึง หก ขวบจำนวน หกร้อย บาทต่อเดือนต่อคนแล้วก็ต่อครอบครัวสำหรับครอบครัวที่มีรายได้น้อยเฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนค่ะโดยจะมีการโอนเข้าบัญชีผู้ที่ได้รับสิทธิ์หรือว่าผู้ผู้ปกครองที่ได้รับสิทธิ์นะคะในวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะนี่คือตารางการจ่ายเงินในวันพรุ่งนี้นะคะยินดีด้วยค่ะนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมเตรียมความพร้อมในการรับการโอนเงินหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ